สวัสดีค่ะ มืดแท้น้อ ออกก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าสิมาแต่ นั่นเมื่อคืนนั่นนั่งกันว่าสองทุ่ม แม่งเมาหลายค่ะ มื้อนี้มาให้แต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้มาแต่เช้าเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้ป้าได้เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้านะคะ มีเสียงงามๆมาค่ะ ให้ชมค่ะ ขายถูกค่ะ ขายเซลค่ะ อยู่ในลาวนี่ขายเซลหมดค่ะ ราคา สามร้อยเก้าสิบค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีแล้วค่ะ ส่งฟรีค่ะ ไปสิมาเหมาไปขายกับมาเหมาเด้อราคาราคาถูกๆให้ค่ะ มัน เอาไว้โดนย่านหนูกัด <laughs> เอาไว้โดนย่านหนูกัดค่ะ เพราะว่าเจ้าของไม่ค่อยได้ไล่ขายค่ะ ค่ะ เข้ามาชมได้นะคะ ลดราคาพิเศษค่ะ ลดราคาพิเศษสามร้อยเก้าสิบค่ะ สามร้อยเก้าสิบลดราคาพิเศษสามร้อยเก้าสิบค่ะส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีขาย ขายออกหมดแล้วค่ะ ขายเล่ออกให้หมดเลย ค่ะ ทักมาได้เลยค่ะเด้อค่ะ ทักมาได้เบอร์ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดแปดสองค่ะ โทรมาได้ค่ะ โทรมาได้ แบบสวยๆงามๆค่ะ มีมีสองสีค่ะ มีครบใส่ค่ะ สีสีสีเหลืองค่ะ สีเหลืองกับสีนี้ค่ะ มีครบใส่ค่ะ โอ้ยว่าสิไล่เพจมาสั่น เพจเขาก็ปิดไปอ่อยจ่อย หกสิบวันมาสั่น โดนเติบแล้วนี่นี่บอเปิดให้เฮาอยู่นี่ก็เลยได้มาไล่ทั้ง YouTube นะคะ ไล่ทั้ง YouTube ไล่ทั้ง YouTube เอาค่ะ ค่ะ ฝากไว้เด้อค่ะฝากไว้เด้อค่ะเสื้อ เสื้อทรงนี้ค่ะ เดี๋ยวป้ากุลสิใส่ให้เบิ่งนะคะ เบอร์ไหนเนาะนี่เนาะ จะใส่ให้ดูค่ะใส่สี ใส่สีไหนเนาะ ใส่สี แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ป้ากุลนี่คือป้ากุลนี่ใส่ ใส่ใส่สามสิบหกค่ะ ใส่สามแต่ก่อนปกติใส่สามสามสิบแปดเดี๋ยวนี้ใส่สามสิบหกได้ค่ะ ค่ะ ใส่สามสิบหกได้ใส่สบายค่ะ ใส่สบายค่ะ นี่ค่ะข้างล่างค่ะ แบบแบบนี้ค่ะ ติดต่อมาค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มีสองสี สีโอรส สีโอรสนี่ก็งามค่ะ สีโอรสนี่สวย ค่ะ สวยๆค่ะ มาใส่ไปวัดเด้อค่ะ ใส่ไปวัดไปว่าค่ะ ใส่สวยๆ สนใจทักมาได้ค่ะ ทักมาเด้อค่ะ ทักมาได้ ใครสนใจทักเข้ามาได้ค่ะ เบอร์โทรที่ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าสอง เจ็ดแปดแปดสองค่ะ ถ้าใส่ไล่ก็ใส่ไล่อันเก่านะคะอะไรค่ะผู้ใดเป็นเพื่อนได้ไล่กันนะคะ จะได้รู้ค่ะ ค่ะ ทักมาได้ค่ะ ให้โทรมาก่อนค่ะ เพราะว่าป้ากุลบ่มีแอดมิน <laughs> ป้ากุลป้ากุลบ่มีแอดมินเฮ็ดเอาเองหมดเฮ็ดงูงูปลาปลาค่ะ เฮ็ดงูงูปลาปลาไปค่ะ อ่าก็ทักมาได้ค่ะ ใครอยากสนใจก็โทรมาก่อนค่ะ โทรมาก่อนค่ะ อยากได้เสื้อทรงนั้นทรงนี้ว่าซั่นมีมีหลายทรงค่ะ มีหลายทรงอยู่ค่ะ ก็สิมายกให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ อืม มีสองสองทรงนี้ มีอันนี้มีสองสีค่ะทรงนี้ค่ะ มีสองสี แบบนี้ก็สวยนะคะ แบบนี้ก็สวยค่ะ แบบนี้ก็สวย ค่ะ แบบนี้ก็สวยค่ะ สวยค่ะ ราคาทอกันค่ะ คือเซลเซลราคาทอกันหมด มีแต่ผ้าดีไม่ดีๆใหม่ๆทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าป้ากุลสิ สิเริ่มเฮ็ดอัน ไอ้ pre-order ค่ะ pre-order เอา เพราะว่าผ้าป้ากุลมีหลายอยู่ค่ะ ต่อไปนี้สิ pre-order สิบ่ได้บ่ได้ตัดไว้หลายค่ะ สิตัดไว้แบบ อย่างละ สีละโตละใดบางสีละสิได้ให้ เอฟ ซี ทักมา ว่าใส่ตัดเลยค่ะ ว่าใส่ว่าใส่ตัดให้ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ อ่าเฮ็ดแบบนั้นค่ะไว้เอาไว้ แขวนไว้ดูเจ้าของบ่บ่ค่อยได้ไล่ขายค่ะ บ่ค่อยได้ไล่ก็ย้านหนูกัดค่ะก็เลยอยากเซลออกให้มันหมดค่ะ มีมีหลายทรงค่ะเฮ็ดเซลถูกๆเอาแต่ต้นทุนคืนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า ค่ะสวัสดีค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ป้าได้เด้อค่ะกดแชร์ให้ป้านำแน่ค่ะ ปีกหน้าฟ้านี่ความสวยค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆค่ะ อันนี้มีตัวเดียวค่ะมีตัวเดียว ใส่ สามแปดสามแปดสี่สิบค่ะรอบอกสีได้สี่สิบแล้วค่ะ รอบอกสีได้สี่สิบแต่ว่า ติดปลายใส่ก็คือสามแปดค่ะเพราะว่าเขาบวกสองนิ้วค่ะ ก็ต้องก็ต้องเลยใส่สบายค่ะ สวยค่ะ สวยๆค่ะ ปีกท้องฟ้าสวยๆนะคะ ค่ะอันนี้มีตัวเดียวค่ะมีเหลือตัวเดียว ตัดไปตัวเดียวสักก้อนค่ะ แต่ว่าผ้ามีมีมีหลายอยู่ค่ะตัดไว้ตัดไว้ตัวเดียวก่อนแต่ว่าจะเซลไปน้ำกันนะคะ เซลไปน้ำกันสามร้อยแปดเก้าสามร้อยเก้าสิบค่ะขายถูกๆค่ะขายถูกๆสามร้อยเก้าสิบมาเด้อผู้ใดอยากเอาเสื้อไปใส่สงกรานต์นะคะใส่สงกรานต์วัดไปไหว้ทำบุญนะคะ ขายถูกๆค่ะขายถูกๆค่ะ ขายถูกๆนะคะ โทรมาได้ค่ะศูนย์หกห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดแปดสองค่ะโทรมาค่ะโทรมา โทรมาก่อนได้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะใครสนใจค่ะ สวยๆค่ะสวยๆ แบบนี้ก็สวยนะคะแบบนี้ก็สวยค่ะ แบบนี้ก็สวยนะคะ มีหลายสีค่ะมีหลายสีค่ะ มีหลายสีแบบนี้ก็สวยค่ะ แบบนี้ก็สวยค่ะ แบบนี้ก็สวยค่ะ สิมาไหลยังขึ้นกัน แม่เมา บินมาตอมไฟค่ะ อ่าแบบนี้ก็สวยค่ะสนใจทักมาได้ค่ะ ค่ะยกเซลล์ให้หมดค่ะ เซลล์สินค้าให้หมดนะคะ มีหลายจ้า ผู้ใดสิมาเหมาไปขายออกมาเด้อ สนใจทักมาได้เด้อค่ะเด้อค่ะ ทดสอบค่ะ รอบเที่ยงรอบเที่ยงกับสิมาอีกทีนึงค่ะ รอบเที่ยงสิมาอีกทีนึงค่ะ รอบเที่ยงจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะอันนี้ทดสอบนะคะทดสอบค่ะ ค่ะเอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะค่ะเดี๋ยวค่อยพอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ รอบเที่ยงค่ะรอบเที่ยงค่ะ